แต่ตอนนี้นะครับเชื้อ3วันนะครับถ้าเก็บถูกวิธีแล้วก็ จะทำให้นะครับพวกนี้นะครับดูครับดูใยเขาแบบนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปหาวัตถุดิบตัวหนึ่งนะครับซึ่งผมไปเจอนะครับอยู่หน้าบ้าน ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นจุลินทรีย์นะครับที่ทุกคนสามารถหาใช้ได้เองนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือที่ขุดนะครับแบบนี้ แล้วก็ถุงมือนะครับ เพื่อเป็นการนะครับเซฟไม่ให้มือของเราพองนะครับมือของเราบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ทำงานหนักแต่ว่าเราสามารถทำได้ถ้าเรามีถุงมือนะครับในการป้องกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือกระแป้งนะครับหรือว่ากระคุ จะพูดถึงจุลินทรีย์นิดนึงนะครับจุลินทรีย์มีประโยชน์ยังไงนะครับกับการปลูกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกแตงโมปลูกมะเขือเทศนะครับพริกหรือว่าอะไรต่างๆที่เราปลูกนั่นก็คือพืชนั่นแหละหรือต้นไม้นี่แหละ นะครับ ก็คือถ้าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยหรือว่าสายอินทรีย์เนี่ย เราจะใช้นะครับเป็นธาตุอาหารได้จากปุ๋ยคอกนะครับเป็นหลัก ปุ๋ยคอกเป็นหลัก บางคนก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักเป็นหลักนะครับคำว่าปุ๋ยหมักนะครับในขบวนการหมักเนี่ยเขาจะใช้พวกจุลินทรีย์นะครับต่างๆมาย่อยนะครับแม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับหรือเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับก็จะนำเสนอในตอนต่อๆไปในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ท้องถิ่นนั่นก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับผมไปเจออยู่ไม้หินอ่อนหน้าบ้านก็คือเขามาก่อนะครับเป็นโพนขึ้นมาเลย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีจาวปลวกหรือเปล่านะครับหลายคนที่ยังไม่รู้จักจาวปลวกนะครับ ก็จะพาไปดูในวันนี้แหละแล้วก็พร้อมวิธีการขยายดีกว่าไหมจะพาทำวิธีการขยายด้วยจากปริมาณนะครับสมมติว่าเรามีเงินอยู่10 บาทนะครับจะทำยังไงให้ได้เป็น100 บาทนะครับหรือว่ามีอยู่1 กิโลทำยังไงให้ได้เป็น100 กิโลนะครับก็ประมาณนี้ครับในวิธีการคิดที่จะพาไปนี้ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือพร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานจริงเลยครับว่าจะเป็นยังไงไปกันเลยครับ ว้าวนี่นะครับก็คือ นี่นะครับมาก่อสร้างนะครับ นะครับวัตถุดิบของเรานะครับ ซึ่งมาให้เราล่อตาล่อใจมากนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ เหมือนเลี้ยงเลยนะครับโอเคสงสัยสวรรค์ส่งมาให้เรานะครับ หลังจากที่กระผมนะครับทำการขุดนะครับดู ก็จะมีจาวปลวกที่เก่านะครับไม่เหมาะแก่การทำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับแบบนี้แข็ง เพราะจุลินทรีย์ที่ดีนะครับจะเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถนะครับกักเก็บความชื้นได้ดีนะครับตัวนี้ถ้ามาทำก็ถือว่าไม่ดีแล้วเชื้อจะเดินไม่ดีนะครับ คือแก่แล้วนะครับส่วนที่แรกผมก็ลองขุดดูนะครับด้านล่างก็เจอนะครับผมก็ลองดูว่าด้านล่างมันจะมีพวก รังปลวกอยู่หรือเปล่านะครับขุดดูนิดเดียวนะครับ ไม่มีแล้วนะครับมันลงไปได้แค่ผิวพื้นแค่ประมาณนี้เองนะครับ ทีนี้ผมลองขุดดูไปอีกนะครับก็เจอนะครับจาวปลวกที่ค่อนข้างน่าจะใช้ได้นะครับจับดูนะครับมีความชุ่มชื้นอยู่บ้างนะครับ ถ้าวันนี้นะครับเราหาไม่ได้เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเก็บนะครับส่วนที่ได้นะครับแบบนี้ ส่วนที่แข็งโป๊กๆแบบนี้นะครับผมจะไม่ใช้เลยนะครับหมดโอกาสนะครับตัวนี้ยังพอลุ้นนะครับ ทีนี้ผมลองขุดดูเนาะ นี่ครับมีแมงเม่าเยอะเลยนะครับเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปลวกนะครับ ก็มีแบบมีปีกด้วยนะครับเหมือนคล้ายแมงเม่าตัวเล็กๆนะครับ ก็ถือว่าเรากำจัดปลวกนะครับ สร้างความปั่นป่วนให้เขานะครับอยู่ไม่เป็นสุขนะครับเพราะว่าเขามาตั้งอยู่ใกล้บ้านเราเนาะแล้วทีนี้จับดูนะครับ จาวนะครับก็เป็นจาวเหมือนที่เราไม่เอาก่อนหน้านี้นะครับเป็นสีดำนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับถ้าขุดไปก็จะเจอเหมือนกันก็คือมีความชื้นอยู่บ้างนะครับเนี่ย ซึ่งเราเก็บตัวอย่างไอ้พวกประมาณนี้ได้แล้วนะครับส่วนถ้าแข็งๆอ่ะคือไม่ใช้เลยนะครับไม่ต้องไปหวังว่าจะมีจุลินทรีย์อยู่นะครับจุลินทรีย์จะอยู่ที่ชื้นๆนะครับ ส่วนกลางๆแบบนี้ก็คือสามารถเก็บไปทดลองได้แต่ว่า เราเก็บไปแล้วนะครับส่วนหนึ่งเดี๋ยวไปหาต่อครับ หลังจากนะครับที่ไปขุดมานะครับ2จาวนะครับ ก็ได้มาแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจาวไม่ดีเหมือนคลิปก่อนๆที่เคยทำแต่ว่า มันเป็นโอกาสนะครับเป็นการทดลองที่ดีของการที่เราจะดูว่าถ้าเราได้มาแบบนี้แหละครับเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้ขุดได้จาวสวยๆเสมอไปแต่ตรงนี้นะครับข้อดีก็คือจากที่ผมจับดูนะครับผมเลือกเอาตรงที่มีความชื้นอยู่บ้างนะครับมีความชื้นบ้างแต่จาวนะครับดินที่เขาใช้เป็นจาวเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแต่ผมมองว่าถ้ามีจุลินทรีย์นะครับก็คือจะมีความชื้น นี่นะครับก็นำมาบี้บี้แบบนี้นะครับ แล้วสังเกตได้ว่านะครับตรงที่บี้ไม่แตกเนี่ยก็จะเป็นก้อนใช่ไหมครับส่วน ตรงที่บี้และละเอียดได้เนี่ยครับก็จะเป็นมีความชื้นอยู่นะครับนั่นก็คือน่าจะมีจุลินทรีย์อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะร่อนนะครับเอาแค่เป็นผงๆนะครับเพราะว่าเพื่อการทดลองแล้วก็นำข้าวเหนียวนะครับที่มีอยู่ในติบข้าวอยู่แล้วนะครับ มาคลุกเคล้านะครับเชื้อ ที่เราจะทดลองว่า เขาจะมีชีวิตอยู่ไหมนะครับในของจุลินทรีย์นะครับก็อาจจะมีได้เพราะว่าอะไรนะครับที่บอกไปก็คือ เขายังมีความชื้นอยู่บ้างนะครับตรงที่เรานำมา มันก็จะเป็นวิธีการขยายนะครับจากที่น้อยนะครับให้มาก ถ้าตรงนี้นะครับใส่กับข้าวแล้วเผอิญนะครับมีใยสีขาวขึ้นมีจุลินทรีย์จาปวกอยู่นะครับมีจุลินทรีย์ท้องถิ่นอยู่เนี่ย เราก็ไปขยายกับลำแล้วก็ ข้าวปลายข้าวนะครับผสมกันตามสูตรได้นะครับ เดี๋ยวโอเคหลังจากนี้ผมก็จะนำเข้ามาไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากที่คลุกเคล้ากันเสร็จนะครับก็จะได้แบบนี้นะครับผมก็จะทำการ รัดปากถุงสักหน่อยนะครับ ทีนี้วิธีการเก็บยังไงนะครับ ก็ยังไม่ต้องให้โดนแสงแดดเลยนะครับสำหรับการบ่มเชื้อก็จะเก็บไว้สมมติว่าถ้าเราเก็บในตรงนี้นะครับ หาอะไรรองก้นนะครับ ให้สูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หาอะไรครอบไว้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ5-7 วัน มาดูว่าผลการทดลองนี้จะได้ผลไหมครับ ถ้าได้ผลคุณผู้ชมก็จะเป็นประโยชน์ว่าสามารถทำได้ ผมก็จะเป็นประโยชน์สามารถรู้ว่าสามารถทำได้นะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ เราก็จะได้เป็นประโยชน์ว่ามันไม่ได้ครับ
สวัสดีตอนเช้านะครับของวันที่3นะครับของการบ่มเชื้อ ซึ่งหลายคนนะครับทำการบ่มเชื้อเนี่ย มีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จนะครับ บางคนประสบความสำเร็จได้ประมาณ 5-7 วันเนี่ยเริ่มเห็นเชื้อเดินนะครับเป็น ขาวๆเหมือนปุยฝ้ายนะครับ บางคนทำแล้วนะครับ ทำแล้วไม่ขึ้นเลยนะครับทำแล้วเชื้อไม่เดินเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้มีคำตอบเพราะอะไรนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ผมบ่มเชื้อบ่มยังไงนะครับ ให้เชื้อเดินเร็วนะครับ ถ้าเรารู้หลักการบางอย่าง มันก็ทำให้เรา ทำแล้วประสบความสำเร็จได้ดีและไวขึ้นครับ นี่นะครับตรงที่ผมนะครับทำการบ่มไว้นะครับ โดยทฤษฎีเนี่ยถ้าอุณหภูมิ นะครับร้อนเนี่ยมันจะทำให้เชื้อเดินเร็วนะครับ ในถังน้ำแข็งอย่างเงี้ยก็คือจะเดินเร็ว สามารถใช้กับกล่องได้นะครับ กล่องโฟมได้นะครับ ก็จะเดินดี นี่นะครับ3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ปึ๊บ นี่นะครับ นี่นะครับเชื้อรานะครับที่เราบ่มไว้3วันนะครับ สังเกตก็ จะมีนะครับ ฝ้าขาวๆนะครับ เหมือนปุยฝ้ายนะครับ เหมือน นี่ครับเป็นฟูๆขาวๆนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็แสดงว่า จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ที่เราไปขุดมาเนี่ยถือว่าใช้การได้นะครับ แล้ววิธีการทำขั้นตอนก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วทำไมนะครับจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยทำไมเชื้อถึงเดินไวต้องบอกว่าหลายคนอาจจะ ทำผิดวิธีนะครับ ผิดฤดูด้วยนะครับ ซึ่งหน้าหนาวผมลองทำดูแล้วนะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ย ไม่เดินนะครับ ไม่เดินถึงเดินก็คือช้ามาก ถ้าเรามาอบในถังน้ำแข็งอาจจะช่วยได้ แต่ถ้า อบแค่ในนะครับ แบบกล่องพลาสติกอะไรเงี้ยเชื้อไม่เดินเลยนะครับ เชื้อไม่เดินเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจในฤดูกาลด้วยนะครับ เขาน่าจะตอบสนองได้ดีนะครับ กับอากาศที่มี อุณหภูมินะครับ มากกว่า 25 องศาขึ้นไปนะครับ เขาถึงจะเดินไว ตรงนี้นะครับเป็นหน้าร้อนนะครับ เดือนมีนาวันที่ 29นะวันนี้เนาะช่วงเดือนมีนาเนี่ยปลายเดือนมีนาเนี่ยซึ่งมีอุณหภูมิที่ร้อนนะครับ ซึ่งผมได้นะครับนำจุลินทรีย์จาวปลวกเนี่ยไปไว้ในถังน้ำแข็ง อากาศร้อนแล้วยังไม่พอนะครับ ไปอยู่ในถังน้ำแข็งเนี่ยอากาศยิ่งร้อนขึ้นมาอีก ยังไม่พอนะครับ การควบคุมอุณหภูมินะครับ ให้คงที่เนี่ยมันจะตอบสนองกับการเดินเชื้อรานะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชถ้าอุณหภูมิคงที่เนี่ยจะโตเร็วนะครับ เชื้อราก็เช่นกันนะครับ นี่นะครับ แล้วทีนี้ผมจะแกะดูข้างในนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วผมจะนำไปบ่มต่อนะครับ จริงๆอ่ะต้องบ่มประมาณสัก 5-7 วันนะครับ ให้สปอร์เขา แก่ก่อนนะครับ พอไปขยายเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ของจุลินทรีย์ที่ดีเห็นไหมครับ กล้องไม่ซูมเนาะเห็นไหมครับ เชื้อสวยมากนะครับ แกะดูข้างในว่ามันเข้าไปยังโอ้โหก็จะแข็งมากเลยครับ ก็คือจะเป็นนี่ครับ ใยเข้าไปข้างในบ้างนะครับโอ้โห สวยไหมครับสวยไหมครับ อันนี้คือเดินไวมากนะครับถ้าเราทำถูกวิธีแล้วหลังจากนี้ถ้าเราปล่อยไว้นะครับถ้า3วันได้ขนาดนี้นะครับอีกประมาณ3วันข้างหน้านะครับครบอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สีขาวๆก็จะกลายมาเป็นสีเขียวนะครับส่วนสีดำสีส้มเนี่ยถือว่าเป็นเชื้อปนนะครับจะไม่ถึงกับดีแต่ถ้ามีบ้างก็ใช้ไปเถอะครับไม่เป็นไรครับมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วพอเราไม่ได้เคบไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ทำการไปเคบไปนึ่งนะครับในหม้อนึ่งแรงดันนะแล้วก็ไม่ได้เก็บใน ที่ปลอดเชื้อเนาะมันก็เป็นเก็บบ้านๆนะครับซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้ก็สามารถทนกับอุณหภูมิทั่วไปได้ครับเพราะว่ามันแข็งแรงเดี๋ยวผมจะนำจุลินทรีย์พวกนี้นะครับสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับกับน้ำหมักได้กับปุ๋ยหมักได้แต่ถ้าคุณมองว่าเอ้ยเท่านี้มันจะพออะไรให้นำไปขยายอีกนะครับให้นำไปขยายอีกก็คือจะนำจุลินทรีย์ตัวนี้ไปขยายกับลำนะครับแล้วก็ ลำ1ส่วนนะครับเข้าปลาย1ส่วนนะครับตามคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับอาจจะทำรีรันให้ดูอีกรอบนะครับว่าจากจุลินทรีย์เท่านี้นะครับพอนำไปขยายเนี่ยเราจะได้จุลินทรีย์เพิ่มเท่าไหร่ในการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักนะครับเพื่อใช้ในเกษตรของเราที่เรารักนะครับก็คือการปลูกต้นไม้นะครับการปลูกพืชการปลูกผักสวนครัวต่างๆสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ3วันนะครับได้แค่นี้จริงๆครับทดลองทำนะครับถ้าเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมและถูกฤดูกาลนะครับจะเดินเร็วแบบนี้เลยครับสวัสดีครับ ยังจบไม่ได้นะครับยังมีความรู้ดีๆนะครับท้ายคลิปอีกมานะครับคิดออกพอดีเกือบลืมบอกคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงท้ายคลิปเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับก็คือการที่เราไปบ่มเชื้อในถังน้ำแข็งเนี่ย ถังน้ำแข็งก็คือจะมีความแห้งนะครับวิธีแก้ของผมก็คือผมจะใช้แก้วนะครับใส่ก้อนหินนะครับเพื่อถ่วง แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็จะนำนะครับ ถุงเชื้อของเราที่เราจะทำการบ่มเนี่ยมาตั้งไว้ด้านบนนะครับ น้ำก็จะระเหยนะครับให้มีความชื้นเพราะจุลินทรีย์จะเดินได้ดีหนึ่งอากาศนะครับความชื้นและก็ความแรงของเชื้อนะครับคือรวมความแรงของจุลินทรีย์ที่เราได้มานะครับมันก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับทำให้จุลินทรีย์เดินได้ดีครับ จะเป็นประโยชน์มากครับในตรงนี้นะครับเกือบลืมขออภัยครับ